มาเล่นกีฬาทางน้ำที่ไม่เคยเล่นมาก่อน Wakeboard ครับผม นี้ไม่มีจระเข้ใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
<laughs> มึงนี่ไม่มีจระเข้ใช่ไหมถามเขา
จาน
โอ้
จาน
จานคุกเข่าก่อน
เต้ยเว้ยเฮ้ยเต้ยเว้ยเฮ้ยเต้ยเว้ยเฮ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 ้ย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เต้ยเว้ยเห้ยนะครับใส่ชุดแบบนี้แน่นอนฮะ แน่นอนแน่นอนเราจะไปเล่นกีฬากีฬา extreme ชอบกีฬาทางน้ำด้วย วันนี้ก็อยากพาทุกคนมาเล่นกีฬาทางน้ำที่ไม่เคยเล่นมาก่อน นั่นก็คือ Wakeboard ครับผม เราก็แอบพะวงเหมือนกันว่ามันจะปวดเมื่อยเยอะหรือเปล่า มันจะมีอันตรายอะไรหรือเปล่า แต่ด้วยความที่เราเป็นสายลุยอยู่แล้ว เราก็อยากจะรู้นะครับว่ามันเป็นยังไงครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Tako Lake นะครับ บึงตะโก้บอกได้เลยว่าต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับแอบตื่นเต้นนะ ลุยเลยดีกว่าครับ ไปกัน
Wakeboard ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ดูเขาเล่นกระโดดวันนี้เราจะกระโดดเลยไหมกระโดดลงตู้มกระโดดลงตู้ม <laughs> ตื่นเต้นว่าตัวเองจะไปได้ถึง สิบเก้าไหมบรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากเลยนะครับ คนไม่ค่อยเยอะกำลังสบายๆด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่เขาเรียกว่าเรืออะไรนะ
เขาบอก เอส ยู พี support
เอส ยู พี Subboard ไม่ใช่ ยู เอส บี ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่โอเค
เมื่อกี้เขาแอบบอกมาว่าเด็กกับผู้หญิงจะเล่นได้แบบว่าทรงตัวเก่งกว่าผู้ชายที่มีกล้ามเนื้อเรามีกล้ามเนื้อหรือเปล่า
ผมไม่มีไม่มีเลยมีแต่ไขมันรับรองผิวแน่นอนหมูเด้งกลางผิวน้ำก้มตัวดึงดึงไว้ดึง
ดึงชิดตัวไว้ ไป เอ้ย ไปได้ โอ้โห
ดูง่ายจังเลยอะ
มันเห็นภาพตัวเองไหม
ไม่เห็นเลยตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นยังไงผมว่ากลับไปวิ่งเถอะไม่เปียกด้วยเช้าถึงเย็นคืออะไรบ้างเที่ยงหกโมงเย็นสิบโมงถึงหกโมงเย็นสี่ร้อยบาทถ้ารอบดึกก็หกร้อยบาท ยาวไปจนถึงสี่ทุ่มเลยมีเป็นสมาชิกด้วยก็ตามนี้เลยใครสงสัยอะไรนะครับค่าใช้จ่ายทุกอย่างคลิกดูที่ด้านล่างนี้เลยนะครับเอาแล้วยากคนตัดต่อแล้วไปเลยดีกว่าครับแต่เราก็ต้องมีคนสอนก่อนเนาะไปคุยกับพี่เขาก่อนเขาจะแนะนำวิธีการเล่นสำหรับมือใหม่หัดเล่นครั้งแรก
Snowboard หรือเซิร์ฟพวกนี้เนี่ย
Snowboard เคยเล่น
จะใช้ทักษะคล้ายๆกันครับ เพราะว่ามันเป็นการยืนด้านข้างแล้วก็ไหลไป
อ๋อ
ถ้าเกิดเราคุ้นเคยกับการทรงตัวด้านข้างอยู่แล้วก็จะได้เปรียบฮะ
ครับ อ๋อ
เปลี่ยนชุดมาพร้อมหรือยังฮะ
เนี่ยใส่ชุดนี้เลยครับ
โอเค
ค่อยเตรียมชุดมาเปลี่ยนกลับ
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันนะ
มาเปลี่ยนใส่ชุดนี้เล่นเลย ได้เลยครับ
ครับผม
เลือกร่มชูชีพเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ชูชีพเป็นร่มชูชีพได้ไง
Wakeboard เป็นกีฬา extreme
ครับ
โอกาสเกิดอุบัติเหตุก็จะมีได้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยความปลอดภัยต้องมาก่อน
อืม ได้เลยครับ
ครับเรียกง่ายๆนะฮะมันมีบอร์ดยืนกับบอร์ดนั่ง
ครับ
บอร์ดนั่งเนี่ยจะง่ายเพราะเราจะคุกเข่าอยู่บนบอร์ด
อืม
นะฮะ แล้วก็จับไม้ไปในท่านั่งเลยตัวนี้เนี่ยสตาร์ทง่าย
อืม
control ได้ระดับหนึ่ง แต่พอเป็นแบบยืนจะยากตอนที่เราต้องทรงตัว คนแข็งแรงกล้ามเนื้อเยอะไม่ได้จะเล่นได้เร็วครับ เพราะว่าใช้ทักษะเยอะกว่ากล้ามเนื้อ
ครับ ทักษะเราศูนย์แน่นอน
<laughs> ถ้าเพื่อความมั่นใจลองบอร์ดนั่งก่อน
อ๋อได้เลยครับ
เสร็จแล้วก่อนหมดแรงเรามาลองบอร์ดยืนกันส่งท้ายได้
ได้เลยครับ
เกร็งนะครับพร้อมไป
ครับ โอ้
อ่า ประมาณอย่างนี้ กดมือต่ำๆไว้อ่าอย่างนั้นครับ
กดมือต่ำๆไหม
แบบนี้แหละครับ แบบนี้แหละครับ ก็จะสไลด์ลงไปในน้ำแบบนู้นเลย
อ่ จบแล้วเหรอ
มีแค่นี้เอง
นี่พร้อมลงแล้วเหรอ
พร้อมแล้วครับ wakeboard เนี่ยเนื้อหาน้อยมาก
ครับ
ใช้ความเข้าใจของผู้เล่นมากกว่า
แล้วก็ลงปฏิบัติเลย
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรียนรู้ด้วยร่างกาย
เฮ้ยแล้วถ้าเราลองแบบอธิบายแบบยืนดูบ้าง
ได้ครับเดี๋ยวไปดูกันที่ยืนบ้างคราวนี้วิธีสตาร์ทอันนี้ต่างกันไปเลย
อยากลองดูแบบยืน ครับ
เราต้องย่อตัวลง ถ้านั่งยองไหวลองนั่งยองดูครับไหวไหมอ่า
ย่อตัวลง ได้
จากนั้นรักษาไม้ให้อยู่ด้านหน้าไว้ตรงหน้าแข้ง
โอ้
อย่าดึงนะครับเพราะว่าถ้าดึง ตัวเราจะหงายไปข้างหลัง
อ๋ออย่าดึงด้วย
อ่าจับต้องจับไม้แล้วดึงเลยครับดึง
อ๋อ
เห็นไหมฮะ
ใช่
ไปเลย อย่างนี้ครับ
อ๋อ รู้แล้วครับว่าเมื่อยแน่นอน
<laughs> คือ
เมื่อยแน่นอนครับ
ได้เวลาทดลองแล้วครับ
อุ้ยตื่นเต้น ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนทีนึงขอบคุณครับ
<laughs> ครับผมยินดีครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปลุยเลยครับขอไปเตรียมตัวก่อนลุย
ครับผม
ไม่ ไม่น่ารอด
ลงไปแล้วเหรอครับเอาลักซ้ายเลยครับ
ไปก่อนไปก่อน
เอาละครับหนึ่งสองไป
เฮ้ย
เอาเว้ย เฮ้ยรอด
เฮ้ย
โอเค
โอเคจมแล้ว
โค้งสอง
ดีครับสุดยอด
พี่เตยจะไปเข่าอีกรอบไหมหรือว่าจะใส่รองเท้าเลย
รอบสอง
ใส่รองเท้าเลยไหม
เอ้ย
อ่าลองได้
ใจใจมันมา
พอปล่อยตัวไปได้รู้สึกดีใจว่าแบบปล่อยตัวไปได้แล้วเราไม่ล้ม
อ่า
สวยงาม
และดีใจที่สองคือดีใจตอนที่มันโค้งได้
พอมันเหวี่ยงโค้งได้ปุ๊บโอ้โหสนุก
ดีใจมัวแต่ดีใจแต่ปรากฏว่ามันถึงโค้งสองแล้วไม่ทันละเชือกหย่อนละเลยต้องปล่อย
ครับ เตรียมตัวมองข้างบนไว้เชือกจะดึงแล้ว พร้อมครับ ไป
พอรู้ละว่ามันเป็น feel ไหนรอบต่อไปน่าจะไกลกว่าเดิมเมื่อกี้น้ำเข้าเต็มๆเลยเข้าทั้งปากเข้าทั้งจมูก เออเราต้องรู้จักเรียนรู้ข้อผิดพลาดครับแล้วเราก็จะพลาดมันต่อไป แข่งกับน้องๆเขาดีกว่าไม่ใช่ล้อเล่นหยอกหยอกหยอกไม่สู้เขาหรอก
สรีระคน
เฮ้ยพี่เขาทำได้ไงวะเฮ้ยพี่เขาทำได้ไงวะ เริ่มแล้ว
เริ่มดีขึ้น
เริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มไปได้ไกลกว่าเดิมแล้วตอนเล่นไม่เหนื่อยหรอกครับ มันจะเหนื่อยตอนว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งร่างกายมันยังไม่จำครับ เขาเลยบอกต้องเล่นบ่อยๆอีกรอบพี่
พร้อมนะครับ
เราสร้างสถิติของเราหรือว่าเราจะไปต่อถ้าผู้ชมกดไลค์เยอะๆครับจะได้ไปต่อ
โอ้โห
เฮ้ยกดไลค์เยอะไลค์รัวแล้วไปต่อเลยดีกว่า ขออีกสักสองสามรอบแล้วกันแต่เมื่อกี้ถือว่า mission complete แล้ว
เลยครึ่งแรกไปแล้วฮะ
เลยครึ่งแรกไปแล้วเมื่อกี้ทำแบบนี้แล้วไปไกล
ครับ
ภารกิจครั้งแรกถือว่า สำเร็จครับ ปล่อยตัวไม่ล้ม อยู่ด้านหน้าเราสามารถไปไกลได้จะมีแขกรับเชิญคนไหนกล้ามาแข่ง wakeboard กับเราหรือเปล่าครับอ่าจะเป็นใครต้องติดตามชมนะครับขิงเข้าไว้เยอะวันนี้เต้ยเว้ยเห้ยนะครับพามา ออก
โทษนะครับวันนี้วันนี้เตอร์ไว้ให้ดูแบบ
<coughs> เอาเพี้ยนเหรอ
ดูแบบอ่อนพลังมากอ่อนพลังมากเลย
เราก็ค่อนข้างที่จะเบลอๆหน่อยนะครับเพราะว่าโดนน้ำกระแทกหน้าไปหลายดอกน้องเขาบอกว่าเล่นครั้งแรกจะเหมือนโดนซ้อมเราจะได้รู้ครับว่าคืนนี้พรุ่งนี้มันจะเหมือนโดนซ้อมหรือเปล่าเขาบอกว่าผู้หญิงยังไม่ล้มเลย เราจะล้มไหม
ไม่น่าฮะ
ไม่น่ารอด
แขนตึงสองข้างเอาไม้พายลงน้ำแล้วกวักลากไป
อืม
ครับย่อลงแล้วลากเข้ามา มันจะเริ่มใช้หน้าท้องแล้ว
อืม
แรงมันจะเปลี่ยนเลยเนี่ยมันมันใช้หน้าท้องตึงๆแล้ว
โอ้ใช่
กับสะโพก
มึงนี้ไม่มีจระเข้ใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
<laughs> มึงนี่ไม่มีจระเข้ใช่ไหมถามเขา
มีตุ๊กขวดน้อยพอให้คำๆครับ
อ๋อ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วอ้าวรัดสายลิที่ข้อเท้า
พร้อมไหมก็ต้องพร้อมแล้วแหละ ซ้ายหรือขวาครับ
ซ้ายขวาได้หมดครับ
ซ้ายขวาได้หมดซ้ายแล้วกันถนัดซ้าย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมจะบอกนะครับว่าผมเป็นพันท้ายมาก่อน
รอเราสิคะ
อย่างนั้น
ใช่เคย
พายได้เลยครับเริ่มพายเบาๆก่อน จับสั้นๆก่อนก็ได้ครับถ้านั่งนะครับพร้อมแล้วลองยืนดูไหม
ยืนเลยเหรอ
อ่าตั้งเข่าขึ้นทีละข้างครับ
แกล้งผมปะเนี่ย
ไม่ทำไม่ยาก ไม่เกินความสามารถนั่นแหละ
สบาย
โอเคอ่ายืนแล้วครับ
หน้าตาเหมือนยังไม่เชื่อว่ายืนแล้ว
พันท้ายนรสิงห์ ลอยคุ้งน้ำเกี่ยวคิดคดในนาวา
พาชิวๆแต่หน้าไม่ชิว
เก่งหน้าไว้
บ๊ายบาย
อันนี้สนุก
มันจะเหมือนขี่จักรยานชมวิวฮะ
ใช่อันนี้สนุกแบบชิลๆผู้หญิงน่าจะชอบ
เพลินๆใช่ นะอันนี้ท่องเที่ยวครับอันนู้นรถไฟเหาะครับ
ใครที่ชื่นชอบบรรยากาศชิลๆอย่างที่พี่เขาบอกนะครับ ไปเรื่อยๆมาทางนี้เลยครับใครที่ชอบรถไฟเหาะไปนู่นไปนู่นเลย <laughs> วันนี้ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำมากเลยนะครับตะโก้บึงตะโก้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณพี่เขามากๆเลยครับ
ครับผมยินดีครับสถานที่อยู่ใกล้ๆครับแถวๆสุวรรณภูมิเอง
อ่าเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
ฮะ อ่าถ้าเกิด wakeboard ผมจะเปิดเที่ยงในวันธรรมดา
อ่า
ปิดสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ผมเปิดสิบโมงเช้าแล้วก็ปิดสี่ทุ่มเหมือนกันครับส่วนฝั่งบอร์ดพายเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มครับ
อ๋อ อ๋อเพราะมันชิลๆไปได้
ทุกวัน ใช่ครับ
เรื่อยๆอย่าลืมนะครับมาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับกับกีฬา extreme แล้วก็พายเรือชิลๆแบบนี้นะครับ
ครับ
วันนี้นะครับเต้ยเว้ยเห้ยลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เราจะไปยังไง จานจานจับไม้หน่อยจาน จาน
โอ้ย
จาน จาน จานคุกเข่าก่อน